ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever.
สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวังจากเซียนรถ Channel นะครับ วันนี้มีรถสวยๆมาให้ชมอีกแล้ว ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Accord g nine นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล Navi นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ Navi แล้วก็มีม่านไฟฟ้าหลังนะครับ มาพร้อมด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นของ Modulo แท้นะครับ ตัวนี้รถสวยๆเลยนะ เช็คศูนย์ตลอด แถมฟรีเลยนะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น โล เอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ สบายใจแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปั๊ม เอ บี เอส เปลี่ยนแล้ว เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้ตัดไปได้เลยนะครับ ผมเปลี่ยนจากศูนย์เลยโดยตรงนะครับ ใหม่เอี่ยมเลย ก็ยังไงเนี่ยเพื่อนๆที่ชอบสนใจมาดูได้เลยนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะ ส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเช่นกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมไปรีวิวภายนอกภายในให้ชมกัน ต่อมอยากมาแล้วสินะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาชมภายนอกกันนะครับ ภายนอกนี่ด้านหน้าก็จะเป็นไฟ daylight นะครับ ตัวนี้เป็น daylight แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไล่มาด้านล่างก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมด้วยชุดสเกิร์ตนะของ Modulo นะครับ นี่กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมด้วยข้างล่างเนี่ยเป็นลายลายรังผึ้งนะฮะ สวยๆเลย รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวนะครับ ตัว Accord ตัวนี้นะครับ ดูแม็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตของ Modulo นะฮะ มีสัญลักษณ์อยู่ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะ กดปุ่มล็อกรถได้เลย ล้วงมือปลดล็อกรถนะครับ ตรงนี้ สวยงาม ดูด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นไฟไฟ แอล อี ดี นะฮะนี่ ไฟ แอล อี ดี สัญลักษณ์ วีเทค นี่ Accord นะฮะ มีลิ้นด้านบนนะ ดู มีทั้งสเกิร์ตทั้งสปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้ สีขาวมุกเดิมหมดทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ตัวนี้ ไปชมภายในกัน ภายในพอเราเข้ามานะ อันนี้ ด้านประตูก็อันนี้จะเป็น หนังนะครับ อันนี้เป็นหนังหมดเลย นะ เป็น soft touch ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น hard touch แล้วก็จะมีลำโพง tweeter นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้ดำ อันนี้ก็จะ set set เบาะได้นะครับ ตัว แล้วก็เป็น auto ด้านคนขับ แล้วก็ปรับปลดล็อกอะไรปกตินะฮะ ช่องวางแก้ว ช่องวางแก้วลำโพงนะ ไล่มาตรงนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังไฟฟ้าหนังแท้นะครับ มีแอร์แบ็กที่เบาะ นี่นะฮะ รถสวยเดิมนะ นี่ดูซอกได้เลยนะ ซอกสวยเดิม นี่ตรงนี้ก็สัญลักษณ์ Econ นะฮะ ก็อยาก save ก็กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีระบบการลื่นไถลด้วยนะฮะ ระบบการลื่นไถลเนี่ย โดยปกติจะเปิดไว้ตลอดนะฮะ เว้นแต่เราจะกดปิดนะ ตัวนี้นี่พรมเดิมยังอยู่เลยนะฮะ แล้วก็จะมีพรม สี่ ดี เนี่ย ใส่มาให้ด้วยรอบคันเลยนะ เอาไปใช้สบายๆ เข้ามาชมด้านใน ด้านในนี่ ด้านในก็จะเป็นลายไม้หมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะวางแก้วได้สองใบนะครับ ก็วางของได้อีก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะ แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ท เราก็เหยียบแตะเบรกปึ๊บ กด ปึ้ม นี่นะฮะ ไมล์สองแสนโลนะครับ ตัวนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับ ก็ปกติของรถปีนี้นะฮะ รถสิบปีละ สองหมื่น โลพอดีเป๊ะเลย อันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอเนนะฮะ นี่จอเนที่นี่ เรากด enter ก่อนนะฮะ อ่า แล้วก็จอเนก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นจอวิทยุ แล้วก็เป็นแอร์นะฮะ แอร์ออโต้นะครับ นี่ ดูได้ info ได้อะไรได้หมดนะฮะ นี่ setting อยู่ตรงนี้หมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เคลียร์บุหรี่นะครับ นี่ ไล่มาเรามากดเปิดปิด ตัวม่านหลังนะฮะ ม่านไฟฟ้าปึ๊บ นี่แม่สบายสบายคนนั่งหลังก็เย็นสบายนะครับ ตรงนี้ นี่ปิด ด้านข้างประตูอ่าด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นลายไม้หมดเลยนะครับ book service ครบนะ ตรงนี้อ่าช่องไว้ของก็ยังมีช่องต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านในนี้นะฮะ ไปดูด้านหลัง นี่ด้านหลังนะฮะก็จะมีม่านที่ประตูด้วยนะ ม่านที่ประตูเอาขึ้นมาได้เลยนะ ขึ้นมาแขวนได้เลย ปึ๊บอ่าต้องเอียงนิดนึงอ่านี่ม่านที่ประตูแขวนได้เลย กันแดดได้นะครับระดับผู้บริหารแล้วก็อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะ ที่เขี่ยบุหรี่กระจก อันนี้ด้านหลังนี่ก็เบาะหนังเหมือนกันนะครับเบาะหนังเจาะรูเหมือนกันมีช่องแอร์หลังนะครับและมีตัวปรับ ตัวเบาะด้านหน้าได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังพับได้นะครับเผื่อคนนั่งหลังเป็นผู้บริหารจะจะปรับให้สบายนะครับช่องเก็บของด้านหลัง อ่านี่ ด้านหลังก็มีช่องวางแก้วนะสวยนะเป็นลายไม้สวยเลย ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับหยิบของด้านหลัง นี่ ภายในสวยสะอาดนะครับ ไปดูด้านหลังกัน เปิดมา นี่นะฮะสวย เดิมไม่มีอะไร นะครับ กลิ่นหอมกลิ่นใหม่เลยนะครับ นี่ ยางอลงอะไรแม่แรงครบหมดนะครับ ตรงนี้ ท้ายเดิมสวย ก็นี่ดูด้านท้ายนะฮะด้านท้าย ท้ายเดิมรางน้ำเดิมนะฮะ ท้ายเดิมรางน้ำเดิม ชมด้านหน้าห้องเครื่องกัน อันนี้สตาร์ทอยู่นะฮะ อันนี้เราสตาร์ทอยู่แต่ว่ากุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless นะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นโช้คนะฮะ เป็นโช้ค คันนี้รถเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีขยับ นี่ไล่มา เบ้าโช้คเดิม คานเดิมนะครับ คันนี้สวยเดิมหมดเลย เครื่องเดินนิ่งนะครับ อันนี้สติกเกอร์อยู่ครบหมด นี่เครื่องเดินนิ่งๆเลยเครื่อง สองพัน นะครับ อันนี้ก็ เลขเครื่องอยู่ด้านล่างนี่นะฮะ เลขเครื่องตรงครบหมดนะฮะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเครื่อง สองพัน นะครับ Accord เครื่อง สองพัน เป็นยังไงนะจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อ่ะไปชมกันเลย ปื๊ด ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อ่าหนึ่งร้อยแล้วนะครับ นี่จากศูนย์ถึงร้อยขึ้นไวนะ ขับสนุกนะครับช่วงล่างดีนะครับ เนี่ยแน่นๆเลยช่วงล่างนะฮะ รู้สึกสปอร์ตเลยนะช่วงล่างของ Accord นะครับเดี๋ยวนี้ทำช่วงล่าง เนี่ยก็สามารถสาดโค้งอะไรได้การเก็บเสียงดีนะเก็บเสียงทำได้ดีมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีใบไฟบอกสถานะนะฮะเดี๋ยวนี้รถ Honda เนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยอันนี้เราอยู่ใน Eco Mode นะครับเราก็จะบอกว่าการกินน้ำมันนะครับกับการเร่งคันเร่งที่เท้าเรานะครับ เนี่ย ก็ ออปชั่นมาครบหมดนะครับตัวนี้ก็จะมี Cruise Control ด้วยนะครับด้านนี้แล้วก็ดูฟังก์ชันพร้อมด้วยบลูทูธ รับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ ไฟหน้าเป็นระบบออโต้นะครับพร้อมด้วยปัดน้ำฝนก็ออโต้ ไฟกระจกมองหลังก็เป็นออโต้เช่นกันนะครับตัวนี้ออปชันนี้เมื่อก่อนนี้ต้องซื้อเสริมนะเดี๋ยวนี้มีมาให้หมดแล้วนะฮะ ระบบทุกอย่างมีมาครบหมดนะครับในเกี่ยวกับม่านหลังนะครับแล้วก็ตัว Navi Navi ก็ชัดเจนเลยนะจอจอใหญ่ชัดเจนดีนะครับแล้วก็ตัวนี้วิทยุ ซี ดี เล่นได้หมดนะครับเมนูมีหมดนะ เนี่ยอัตราเร่งแซงโอเคนะการเปลี่ยนเลนเนี่ยเปลี่ยนเลนเราก็ทำได้ดีทัศนวิสัยมองกระจกมองข้างโอเคเลยนะฮะ ซึ่งถือว่ารูปโฉมตัวนี้ก็ ทันสมัยอยู่นะไม่ได้เก่านะครับตัวนี้ตัว g เก้า นะครับผม Accord เนี่ยออกมาจนถึงตัวนี้ก็เก้ารุ่นแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นรถที่น่าใช้อยู่กับราคาเบาๆนะผ่อน เก้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะผ่อนเบากว่านี้ดาวได้นะฮะดาวได้หรือว่าจะเอาดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้นะครับเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะแต่ก็ต้องดูนะครับว่าท่านเครดิตดีไหมนะแล้วก็ต้องมีดาวนะครับผม ก็ยังไงเนี่ยลองมาดูกันนะครับ แหมเกือบโดนเลยเกือบเหยียบนะ เอ่อก็ลองมารับ ลองมาตัดสินใจกันดูนะครับเพื่อนๆว่าท่านสนใจตัวนี้ไหมนะชอบไหมถูกจริตกับท่านไหมนะครับว่ารถเนี่ย ดูหรูแต่ว่าขับเนี่ยแบบทรงสปอร์ตนะมั่นใจด้วยนะครับพร้อมด้วยออปชั่นรอบตัวครบครันเลยทีเดียวนะ ก็ยังไงเนี่ยตัดสินใจกันดูและรีบติดต่อผมมาด่วนเลยนะครับผมอ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าคันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ g เก้า สองจุดศูนย์ อี แอล Navi นะครับเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆถ้าถูกใจอย่าลืมนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์ช่องของเรา Zero Channel นะครับก็วันนี้เนี่ยตัวนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับซื้อสดไม่มี แวต เพิ่มนะครับแล้วก็แถมฟรีเลยนะอันนี้ฟรีเลยนะก็คือรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะครับสองปีหรือ สองหมื่น โลนะครับในราคานี้นะครับก็สามารถจัดส่ง รอบกรุงเทพได้สามร้อยกิโลเมตรนะครับถ้าเกินจากนั้นอาจจะขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับผมแล้วก็แต่ว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยได้ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับหลายๆอาชีพเนี่ยคิดว่าจัดไม่ได้เนี่ย สอบถามกันเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านมีบัตรเครดิตนะครับหนึ่งปีอ่าบัตรเครดิตหนึ่งปีเนี่ยสามารถให้ยอดได้สิบเท่าเลยนะครับก็เข้ามาเซ็นปุ๊บชั่วโมงเดียวรับรถไปเลยนะครับผมสบายๆเลยนะก็ ช่องทางติดต่อผมนะครับก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือ ไลน์ แอดเรา แอดเซียนรถนะครับชมรถสวยๆ ดับเบิลยู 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 ดอท เซียนรถ ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนเราที่ Facebook Fanpage เซียนรถสองพันสิบสอง นะครับหลายช่องทางเลยนะครับก็ยังไงเนี่ยเพื่อนๆสอบถามกันมาได้เลยนะครับถ้า สนใจรถคันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างในการออกรถนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์อาจจะต้องดาวสูงนะครับแล้วก็เงื่อนไขยุ่งยากพร้อมทั้งคนค้ำด้วยนะครับอาจจะต้องรบกวนมาจัดที่ไฟที่เต็นท์เรานะครับผม ก็ยังไงเนี่ยเรามีตัวตนจริงแน่นอนนะครับก็ล่าสุดเนี่ยตัว Honda ซี อาร์ วี ยังไม่ทันได้รีวิวเลยนะฮะลูกค้าชมในคลิป ในช็อตนะฮะของ YouTube เราเนี่ยก็โอนมัดจำจองเลยนะแล้วก็อันนี้โอนขนส่งเรียบร้อยส่งมอบถึงบ้านเลยเหมือนซื้อของ Shopee อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะไม่ได้เข้ามาดูรถเลยนะฮะเพราะว่ามั่นใจนะฮะในร้านของเรานะครับ ก็ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เพื่อนๆรับชมวิดีโอของผมจนจบนะครับสวัสดีครับ